สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความระมัดระวังนะคะ ในการดำเนินชีวิต ในการวางแผนในด้านต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการขอความช่วยเหลือ การที่ต้องพึ่งพาตนเองนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ การงานสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเอ่อค่อนข้างราบเรียบนะคะ หรือบางรายอาจจะไปในทางไม่ค่อยดีนัก หรืออาจจะตกงาน หรือว่าเอ่อมีเกณฑ์เบื่อเบื่องานนะคะ ทำให้ต้องมองหาสมัครงานใหม่ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาพิสูจน์นะคะ ทำให้ต้องใช้สติปัญญา ใช้ความอดทนฝ่าฟันให้ได้นะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ที่มีปัญหาหรือการลงทุนต่างๆ อาจจะติดขัด ทำให้ต้องขอความช่วยเหลือนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร งานบัญชีต่างๆ หรือการที่ไปขอหยิบยืมกู้ยืมเงินต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องได้ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้อย่าประมาทนะคะ เกี่ยวกับการเจ็บป่วย ก็ต้องมีเงินสำรองไว้เผื่อใช้จ่ายเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคนโสด เกี่ยวกับสัปดาห์นี้ก็ยังไม่พบคู่ที่ถูกใจนะคะ หรือถ้าพบแล้วก็ยังไม่ชัดเจนต้องดูใจกันไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะต้องห่างเหิน หรือความรักจืดชืดไปบ้างนะคะ บางคู่เกี่ยวกับความไม่เข้าใจ มีเรื่องจุกจิกแง่งอนต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้สตินะคะ แล้วก็ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ค่อยๆประคับประคองไปสำหรับชาวตุลค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ